สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูออยอีกเช่นเคยในรายวิชาภาษาไทยของน้องป หนึ่ง นะลูก สำหรับสัปดาห์ที่สามนะคะ คุณครูออยจะชี้แจงกับนักเรียนก่อนเลยนะลูกว่าเราจะเรียนภาษาไทย โดยครูออยจะสอนในเล่มสีเขียว โดยมีชื่อหนังสือว่าวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะ เพราะว่าเราเรียนภาษาไทย เราจะมีหนังสือเรียนอยู่ทั้งหมดสองเล่ม และแบบฝึกหัดหนึ่งเล่มนะลูก เด็กๆคะ ถ้าเด็กๆได้เปิดแบบฝึกหัดดู จะเห็นว่าในส่วนท้ายของแบบฝึกหัด จะเป็นการทำแบบฝึกหัดที่ต้องอาศัยหรือใช้หนังสือเล่มสีเขียวด้วยนะลูก เพราะฉะนั้นครูออยจึงจะต้องสอนเด็กๆนะคะ ในเล่มวรรณคดีและวรรณกรรม และสำหรับใบงานของกิจกรรมที่สามนะลูก คุณครูนะคะได้เอาแบบฝึกหัดที่อยู่ในส่วนท้ายของเล่มแบบฝึกหัดที่เด็กๆเคยทำในสัปดาห์ที่สอง จากนั้นถ่ายเอกสารให้นักเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และเขียนระบุให้ด้วยว่าแผ่นไหนเรียนวันไหน บางวันอาจจะมี สองถึงสาม แผ่น บางวันอาจจะมีแผ่นเดียวนะลูกนะ สำหรับวันนี้เราจะเริ่มที่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ซึ่งมีชื่อเรื่องว่านักอ่านคนเก่ง เด็กๆสามารถไปเปิดหนังสือเล่มสีเขียว แล้วก็อ่านที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ หรือปู่ย่าตายายที่อยู่ที่บ้านนะลูก เดี๋ยวครูออยจะสรุปเรื่องราวที่อยู่ในเล่มสีเขียวในบทที่หนึ่ง ตามสไลด์นี้เลยนะคะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเขาบอกว่า นักอ่านคนเก่ง เด็กๆลองคิดดูซิว่าตัวเราตัวนักเรียนนะลูก เป็นนักอ่านหรือไม่ เพราะอะไรนะคะ ซึ่งการที่เราจะเป็นนักอ่านที่ดี เราจะต้องมีมารยาทในการอ่าน เราจะต้องดูว่ามารยาทในการอ่านนั้นมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างคุณครูออยพาน้องป หนึ่ง ไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุด จะสังเกตว่าคุณครูจะให้นักเรียนนั่งสมาธิก่อนทุกครั้ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นการปรับทัศนคติหรือปรับเปลี่ยนนิสัยเด็กๆก่อนเข้าห้องสมุด เพราะห้องสมุดเราจะไปเสียงดังได้ไหมลูก ได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะ เราจะไปปีนเก้าอี้ได้ไหมลูก เราจะไปยืนเกาะตามชั้นหนังสือได้ไหม ไม่ได้เนาะลูกเนาะ เพราะว่าห้องสมุดเป็นสถานที่ที่งดใช้อะไรลูก งดใช้เสียง และสำคัญห้องสมุดเราสามารถนำอาหารและน้ำเข้าไปได้ไหมคะ ได้ไหม ไม่ได้ ซึ่งตอนที่ครูออยพานักเรียนเข้าไป หลายคนเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารัก และยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ยังคงดื้ออยู่ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเรากลับมาจากสถานการณ์โควิดดีขึ้นเมื่อไหร่ เดี๋ยวครูออยจะพานักเรียนกลับเข้าไปอ่านหนังสือในห้องสมุดของโรงเรียนณัฐเวชอีกนะลูกนะ สำหรับมารยาทในการอ่าน อาจจะเริ่มจากข้อไหนก็ได้ แต่มารยาทในการอ่านจะต้องมีสามข้อนี้เป็นส่วนประกอบ โดยเริ่มจากตั้งใจอ่านไม่คุยกันเสียงดัง และไม่รบกวนผู้อื่น จากนั้นให้จำลองเหตุการณ์ว่าเราไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุด ซึ่งจะต้องมีผู้คนส่วนรวมเยอะใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องนั่งอ่านให้เรียบร้อย และถัดมาเราจะต้องเปิดหนังสืออย่างระมัดระวัง ไม่พับและไม่ฉีกหนังสือนะ และที่สำคัญถ้าครูออยให้ไปจดบันทึก เราจะไม่ขีดเขียนอะไรลงไปในหนังสือของโรงเรียนใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะอ่าสำหรับกิจกรรมของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ในสไลด์เนื้อหามีแค่นี้แหละลูก แต่เราจะเริ่มการทำแบบฝึกหัดเลย ซึ่งแบบฝึกหัดของวันจันทร์ที่ สิบแปด จะอยู่ในส่วนของแผ่นที่หนึ่งนะลูกนะ จากนั้นไปในส่วนของแผ่นที่สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ ซึ่งลักษณะก็คือเขาจะให้นักเรียนอ่านโจทย์ที่กำหนดมา แล้ววิเคราะห์ดูว่าเราอ่านแล้วเราจะตอบคำถามได้หรือไม่ ซึ่งตรงกับหน่วยการเรียนรู้ ชื่อหน่วยการเรียนรู้คือนักอ่านคนเก่ง เพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดที่ครูออยให้ทำจะเป็นการเช็คดูว่าเด็กๆเป็นนักอ่านที่เก่งหรือไม่ พร้อมหรือยังลูก ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปพร้อมกันเลยค่ะ ซึ่งข้อที่หนึ่งของนักเรียนนะคะ จะเหมือนกับสไลด์ครูออย ข้อหนึ่งเขาบอกว่าให้เด็กๆดูภาพ อ่านข้อความ แล้วใช้ดินสอ ระบายลงไปในวงกลมของข้อที่ถูกต้อง ลักษณะการทำข้อสอบหรือแบบทดสอบแบบนี้ เราเคยทำมาหลายวิชาแล้วนะลูก เพราะว่าจะเป็นการใช้ดินสอสีดำ ระบายหรือฝนทับข้อนั้นใช่ไหมคะ เรามาเริ่มจากข้อที่หนึ่งนะลูก เด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดมาเลยนะ เป็นแผ่นกระดาษแบบนี้นะคะ ขึ้นต้นด้วยว่านักอ่านคนเก่งเรียนวันจันทร์นะลูก ข้อที่หนึ่ง ม้ากินหญ้า มีรูปภาพมาให้ ข้อสอง หมาไล่เห่า ข้อสาม เต่าว่ายน้ำ โจทย์ถามว่าใครกำลังใช้เสียง หนึ่ง ม้า สอง หมา สาม เต่า จากรูปภาพข้อที่หนึ่ง ม้ากินหญ้า หมาไล่เห่า เต่าว่ายน้ำ ใครกำลังใช้เสียง หนึ่ง ม้า สอง หมา สาม เต่า ครูออยนับ หนึ่งถึงห้า นะลูกนะ ไปดูโจทย์ข้อที่สองนะลูก ข้อที่สอง คุณตาปลูกต้นขนุน ชมพู่และละมุด พืชชนิดใดที่คุณตาชอบปลูก หนึ่ง ผลไม้ สอง ดอกไม้ สาม ผัก โจทย์บอกว่าคุณตาปลูกต้นขนุน ชมพู่และละมุด โจทย์ถามว่าพืชชนิดใดที่คุณตาชอบปลูก หนึ่ง ผลไม้ สอง ดอกไม้ สาม ผัก นักเรียนอ่านเสร็จแล้วจะต้องไปวิเคราะห์ในกรอบสี่เหลี่ยมว่าต้นขนุน ชมพู่ และละมุด สามอย่างนี้เป็นอะไร หนึ่ง ผลไม้ สอง ดอกไม้ สาม ผัก ครูออยนับนะ ไปดูโจทย์ข้อถัดมาค่ะ จากรูปภาพผีเสื้อบินมาตอมเกสรดอกบัวที่กำลังบาน ต่อไปนี้เราจะมีอะไรรับประทาน หลังจากที่ผีเสื้อนะลูกบินมาตอมบริเวณเกสรของดอกบัวที่กำลังบานสวยๆ ถัดจากเหตุการณ์นี้เราจะมีอะไรรับประทาน หนึ่ง เกสรดอกบัว สอง เมล็ดบัว สาม รากบัว ครูออยนับนะ สำหรับใครที่ทำไม่ทันนะลูกหนูสามารถหยุดคลิปวิดีโอทำให้เสร็จไปทีละข้อ หรือใครที่ดูแต่ว่าไม่ได้ทำ เด็กๆสามารถย้อนคลิปกลับไปแล้วทำนะลูกนะ ซึ่งเรามีแบบฝึกหัดที่เป็นเอกสารชุดนี้กันทุกคนนะลูก คุณครูเตรียมให้เด็กๆแล้วนะคะ ถัดมาดวงจันทร์เต็มดวง มีแสงงามตา โจทย์ถามว่าเราเห็นดวงจันทร์ในเวลาใด ดวงจันทร์เต็มดวง มีแสงงามตา เราเห็นแสงจันทร์ในเวลาใด หนึ่ง กลางวัน สอง กลางคืน สาม ตลอดทั้งวัน ข้อนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมลูก นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปดูข้อถัดไปค่ะ จากภาพมีภาพมาทั้งหมดสองภาพ และมีคำบรรยายใต้ภาพ ภาพที่หนึ่ง เจ้าด่างชอบกินเป็ดพะโล้ ภาพที่สอง เจ้าเหมียวชอบกินปลาทู สัตว์สองตัวนี้มีอะไรที่แตกต่างกัน หนึ่ง อาหาร สอง น้ำหนัก สาม เพศ จากรูปภาพทั้งสองรูป รูปที่หนึ่งบอกว่าเจ้าด่างชอบกินเป็ดพะโล้ รูปที่สองบอกว่าเจ้าเหมียวชอบกินปลาทู สัตว์สองตัวนี้มีอะไรที่แตกต่างกัน หนึ่ง อาหาร สอง น้ำหนัก และ สาม เพศ ครูออยนับค่ะ ไปดูข้อถัดมา บางคนอาจจะหาไม่เจอว่าอยู่ที่ไหน อยู่ในแผ่นที่สองที่สามที่สี่เรื่อยๆเลยนะลูก ถัดมามีรูปภาพมาทั้งหมดสามรูปและมีคำบรรยายใต้ภาพ ภาพที่หนึ่งบรรยายว่ากระรอกอยู่บนต้นไม้ ภาพที่สองบรรยายว่ากระต่ายอยู่ในโพรงหญ้า และภาพที่สามบรรยายว่านกกระสาอยู่ในทุ่งนาเรามาวิเคราะห์ดูสัตว์แต่ละชนิด มีกระรอก มีกระต่าย แล้วก็มีนกกระสา โจทย์ถามว่าสัตว์ชนิดใดมีจำนวนขาที่แตกต่างจากเพื่อน เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูว่าสัตว์แต่ละชนิดตัวไหนหรือสัตว์ประเภทไหนที่มีขาไม่เท่าเพื่อน หนึ่ง กระรอก สอง กระต่าย สาม นกกระสา กระรอกมีกี่ขาลูก กระต่ายมีกี่ขา และนกกระสามีกี่ขา ง่ายมากเลยใช่ไหมนับนะ ไปดูข้อถัดไปกันเลยค่ะ สำหรับข้อที่เจ็ด เดชามีดินสอสามแท่ง ยางลบสองก้อน และมีไม้บรรทัดหนึ่งอัน ถามว่าเดชามีเครื่องเขียนชนิดใดน้อยที่สุด เขามีดินสออยู่สามแท่ง มียางลบอยู่สองก้อน และมีไม้บรรทัดอยู่หนึ่งอัน โจทย์ถามว่าเขามีอะไรน้อยที่สุด หนึ่ง ดินสอ สอง ยางลบ สาม ไม้บรรทัดลูก อะไรคะที่เขามีน้อยที่สุดลูก ข้อนี้ก็ง่ายนะ นับนะ ไปดูข้อถัดไปกันเลยค่ะ สำหรับข้อถัดมา นิ่มจัดลูกชุบ ทองหยิบ และคุกกี้ใส่จาน จากที่ครูออยอ่านมา ชื่อใดไม่ใช่ขนมไทย หนึ่ง ลูกชุบ สอง ทองหยิบ สาม คุกกี้ ข้อไหนที่ไม่ใช่ชื่อของขนมไทยลูก บางคนครูอ่านมาสามชื่อ ท้องร้องหิวแล้วใช่ไหมจ๊ะ แต่ช่วยตอบก่อนว่าชื่อใดไม่ใช่ขนมไทย หนึ่ง ลูกชุบ สอง ทองหยิบ สาม คุกกี้ ครูออยนับนะ ไปดูข้อถัดไปกันเลยเนาะลูกเนาะ อ่ะ จากรูป ลูกปิงปองทำด้วยพลาสติก ส่วนลูกเปตองทำด้วยเหล็ก อุปกรณ์ทั้งสองชนิดนี้มีสิ่งใดที่เหมือนกัน หนึ่ง รูปร่าง สอง น้ำหนัก สาม ขนาด ลูกปิงปองทำจากพลาสติก ลูกเปตองทำจากเหล็ก ถ้าให้เปรียบเทียบดูทั้งสองอย่างนี้ มีอะไรที่เหมือนกันลูก หนึ่ง รูปร่าง เพราะรูปร่างคือทรงอะไรเนี่ย ทรงอะไรลูก ทรงกลม สอง หรือว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำหนัก และ สาม ขนาด เด็กๆลองพิจารณาดูนะลูกนะ ถัดมา เขามีข้อความมาว่า เขาช่วยตรวจรักษา ทำให้เราหายป่วย เพราะฉะนั้นเขาคนนี้คือใครลูก หนึ่ง พ่อแม่ สอง หมอ สาม คุณครู ช่วยตรวจรักษา และทำให้เราหายป่วย เขาคือใคร หนึ่ง พ่อแม่ สอง หมอ สาม คุณครู สำหรับข้อสองใหญ่นะลูก จะเป็นการให้นักเรียนนะคะ ทำเครื่องหมายถูกในสี่เหลี่ยม ที่อยู่หน้าข้อความที่เป็นมารยาทในการอ่าน เริ่มจากข้อที่หนึ่ง ตั้งใจอ่านเป็นมารยาทในการอ่านไหมลูก เป็นไหมคะ ถ้าเป็นเด็กๆก็ติ๊กถูก ถัดมาข้อที่สอง เปิดหนังสือเบาๆ เป็นมารยาทในการอ่านไหม เป็นไหม ถ้าเป็นก็ติ๊กถูก พับหนังสือ ใช่มารยาทในการอ่านไหมลูก ใช่หรือไม่ใช่ อ่า ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องทำเครื่องหมายอะไรเลย ถัดมา อ่านหนังสือแล้วเก็บเข้าที่ แบบนี้ใช่มารยาทในการอ่านไหมลูก ถ้าใช่ก็ติ๊กถูก และสุดท้าย เขียนเล่นในหนังสือ ใช่มารยาทไหม ใช่หรือไม่ใช่ อ่า ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องติ๊กอะไรเลยนะลูก เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าแบบฝึกหัดจะอยู่ในส่วนนี้หมดเลย ซึ่งครูออยจะระบุว่าเรียนวันจันทร์ จากนั้นก็ดูไปเรื่อยๆว่าไปสิ้นสุดที่แผ่นไหนนะลูกนะ อย่าลืมทำให้เสร็จด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยส่งคำตอบมาพร้อมกันทั้งชุดเลยในวันอาทิตย์นะลูกนะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่นะลูก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ